ลูกนกขอดหัดบินเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ลูกนกขอดมันหัดบินนี่ สิเข้าหน้าฤดูกาล หน้าฝนนะพี่น้องลูกนกมันเริ่มบ่เริ่มหยังแล้วนี่ครับ น่ารักไหม น่ารักไหมนี่ครับ มันหัดบินบินลงมาต่ำๆครับ มันจับอยู่นี่เด้อพี่น้องลูกนกของแท้เด้อนี่ <laughs> นี่ครับมันกำลังหัดบินบินลงมาครับจับมันขึ้นไปไว้ ลูกนกขอดกำลังหัดบินน่ารักไหม มองกล้องหน่อยสิ ลูกๆหน่อยเด้อพี่น้องหัดบิน <laughs> ครับบินลงมาใต้ต้นมะม่วงครับ คนแม่เขาเจ้าบินอยู่เด้อพี่เขาเจ้าของลูกเขาเจ้า แม่เขาเจ้าห้องจ้อแจ๊ดจ้อแจ๊ดอยู่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> นี่ครับ เขาเจ้าของลูกเขาเจ้า แม่เขาเจ้าบินวนอยู่พี่น้องนี่ ลูกเขาเจ้าบินลงมาต่ำๆเลยพี่น้อง นี่ครับ